ค่ะพบกันอีกแล้วนะคะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ที่อยู่ทางบ้านแล้วก็สวัสดีเด็กๆด้วยค่ะ วันนี้นะคะเราจะเรียนสระอะไรต่อไป ไหนลองสังเกตปาก kru toon นะคะ สระ สระ เด็กๆบางคนตอบถูกต้องค่ะ นั่นคือสระอะนั่นเองนะคะ ให้เด็กๆเตรียมเล่มกอไก่เปิดไปหน้า 17 และ 18 วันนี้เราจะอ่านสระอะนั่นเอง ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วไปชมคลิปกันเลยค่ะ
วิธีการเขียนสระอะวงกลมและลากขึ้นไป เราจะเขียนเหมือนกันสองตัว อ่านว่าอะ ต่อไปสระเสียงสั้นคือสระอะจะอยู่หลังพยัญชนะ เช่น กะ จะ ดะ ตะ
ค่ะเด็กๆ เรานำเล่มนี้นะคะ เปิดไปที่หน้า 17 จะเจอสระอะนะคะ ให้เด็กๆใช้นิ้วชี้ ชี้ไปที่กอไก่นะคะ แล้วก็อ่านตาม kru toon ช้าๆ พร้อมหรือยัง 1 2 3 ก กอะกะ จ จอะจะ ด ดอะดะ ต ตอะตะ บ บอะบะ ป ปอะปะ อ ออะอะ ข ขออะขะ ฉ ฉออะฉะ ถ ถออะถะ ผ ผออะผะ ฝ ฝออะฝะ ส สออะสะ ห หออะหะ ค คออะคะ ง งออะงะ ช ชออะชะ ซ ซออะสะ ท ทออะทะ น นออะนะ พ พออะพะ ฟ ฟออะฟะ ม มออะมะ ย ยออะยะ ร รออะระ ล ลออะละ ว วออะวะ ฮ ฮออะฮะ ต่อไปนะคะเด็ ให้เด็กๆนะคะอ่านใหม่นะคะ โดยที่เราจะไม่ออกเสียงก่อนนะคะ เราจะอ่านพร้อมๆกันเลยค่ะ เราจะไม่ออกเสียงพยัญชนะเหมือนคลิปเมื่อกี้นะคะ ต่อไปเรามาเริ่มพร้อมๆกันนะคะ จิ้มกอไก่ 1 2 3 กออะกะ จออะจะ ดออะดะ ตออะตะ บออะบะ ปออะปะ ออะอะ ขออะขะ ชออะชะ ถออะทะ ผออะผะ ฝออะฝะ สออะสะ หออะหะ คออะคะ งออะงะ ชออะชะ ซออะสะ ทออะทะ นออะนะ พออะพะ ฟออะฟะ มออะมะ ยออะยะ รออะระ ลออะละ วออะวะ ฮออะฮะ เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ
ค่ะเด็กๆ เมื่อกี้เราอ่านสระอะไปแล้วนะคะ ต่อไปเราจะอ่านสระอะนะคะ ผสมกับสระอื่นๆอีกมากมายในหน้าที่ 18 ค่ะ เมื่อเด็กๆเปิดแล้วจะเจอหน้าแบบนี้ใช้นิ้วชี้จิ้มไปที่กอไก่และอ่านตาม kru toon ช้าๆนะคะ 1 2 3 กรออะกระ ทออะทะ กระ ทะ กรออะกระ บออะบะ กระ บะ ปออะปะ ทออะทะ ปะ ทะ กออะกะ ลออาลา กะ ลา นออะนะ คออะคะ นะ คะ มออะมะ รออะระ มะ ระ ตออะตะ ปออูปู ตะ ปู ชออะชะ นออีนี ชะนี ดออูดู ซออะซะ ดูซะ เก่งมากค่ะเด็กๆ
เป็นยังไงกันบ้างคะ ชมคลิปสระอะกันแล้ว สนุกไหมคะ อ่านได้แน่นอนเลย เพราะว่า kru toon เห็นแล้วว่าเด็กๆตั้งใจนะคะอ่ะต่อไปเราไปชมคลิปต่อไปกันดีกว่า นั่นคือเกมสระอะนั่นเองนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วไปชมคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายค่ะ